มาเมืองไทยครั้งนี้เพื่อพิสูจน์ว่าความจริงคืออะไรแล้วก็เอาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะกลับคืนมาเพราะการมินถูกใส่ร้ายกล่าวหาใส่ความแบบไม่ไม่เหลือความเป็นมนุษย์เลยเป,เป็นเรื่องอะไรที่เป็นความจริงในตัวเขาอ่ะเขาบอกพี่โจว่าถ้าเขาไม่มีโอกาสได้พูดความจริงให้คนไทยได้รู้เขาขอจากโลกนี้ไปดีกว่าช่องบงันเทิงติดตามนะคะยินดีนำเสนอิววิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาละความมันเทิงใหม่ๆค่บเพื่ค่ะฟังโจมวนทานีล่านการมินเผยถ้าไม่ได้พูดความจริงขอจากเลกนี้ไปดีกว่าแจงจะฟ้องไหมรอฟังคำถแถลงค่ว ก่อนหน้านี้นะคะก็กลายเป็นประเด็นร้อนไปนทางโซเชียลนะคะสำหรับปมความขัดแยง้งระหว่างอดีตคู่รักแน็ตชาลีไตรลัสและกติกต็อกเกอร์สาวเกาหลีจีกามินซึ่งแรกเริ่มนะคะทั้งสองเนี่ยรู้จักกันผ่านติ๊กต็อกนะคะเป็นคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริงแล้วก็เลิกรากกันในที่สุดค่ะโดยตั้งแต่ที่ฝ่ายชายนะคะออกมาประกาศว่าแยกทางกับสาวกามินแล้วพร้อมแจ้งเหตุผลต่างๆนานาจนชาวเน็ตนะคะก็พากันตั้งตนโจมตีไปที่ฝ่ายหญิงจนเกิดเป็นดราม่าใหญ่โตและก็ ่อนหน้านี้นะคะ19กันยายนที่ผ่านมาเต๋าทีวีพูลนะคะโพส ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะว่าการีนเนียติดต่อทนายดังเมืองไทยเตรียมฟ้องคนที่มาดา่าโดยเต่าทีวีพูนะคะระบุข้อความบนอินสตาแกรมส่วนตัวเต่าอินสตาแกรมทีวีพูว่าตรูบอกแล้วการีเตรียมฟ้องคนที่มาด่าตัวเธองานนี้เตรียมตั้งในกระเป๋าไว้ให้ดีๆนะคะได้ข่าวมาว่าฟ้องเยอะก่อนที่จะระบุแคปชั่นเพิ่มเติมอีกทิ้งไทยไว้นะคะว่าติดต่อทนายดังหลายคนในเมืองไทยให้เตรียมฟ้องหมดค่ะเราไปชมกันค่ะ ว่าสาเหตุที่กามินนะคะเดินทางมาที่ไทยรอบนี้เนี่ยมาเพื่อจะมาเที่ยวพักผ่อนหรือว่ามาเพื่อเตรียมฟ้องดำเนินคดีกับผู้ที่หมิ่นประมาทเธออย่างที่เต่าทีวีพูดเนี่ยเคยได้เตือนไว้หรือไม่ไปฟังกันค่ะและล่าสุดนะคะ4พฤศจิกายนกามินเนี่ยเดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย มื่อมาถึงสนามบินนะคะกาเมนเนี่ยถึงกับปล่อยโฮเมื่อแฟนดอมเดจีเซอร์ไพรส์ต้อนรับการมาไทยของเธออย่างอบอุ่นนะคะโดยหลังจากที่กาเมินเนี่ยเห็นภาพพี่แฟนคลับมารอรับเยอะมากๆทําให้เธอเนี่ยน้าตาไหลเลยก็เดินทักทายแฟนคลับทุกคนด้วยรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะอย่างทั่วถึงอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับนะคะที่ทาให้กาเมิยนย้ไม่หยุดเนี่ยก็คือด้อมเดจีนะคะช่วยกันร้องเพลงส่งกาลังใจให้กับเธอพร้อมกับช่วยกันตะโกนชื่อด้อมออกมาซึ่งมีแฟนคลับนะคะตั้งแต่รุ่น จิวไปจนถึงรุ่นเดะะหลังจากที่ท้าทายแฟนคลับเสร็จแล้วนะคะกาเมเนียก็ได้โบกมือลาแฟนคลับแล้วก็ขึ้นรถออกจากสนามบินไปไ ไทยรอบนี้นะคะสื่อข่าวสารและบันเทิงอย่างอีจันเนี่ยก็ได้เผยการกลับมาของการมินในครั้งนี้ว่าเพื่อจะพิสูจน์ความจริงกอบกู้ศักดิ์ศร,รีความเป็นมนุษย์และเกียรติของรูปผู้หญิงกลับคืนมาและจะมีการแถลงข่าวอย่างพร้อมเพรียงกันในวันที่6พฤศจิกาย,ยน2567นี้และในเวลาต่อมานะคะด้านจมมนทานีได้ให้สัมภาษณ์สื่อว่าที่การมินเดินทางมาประเทศไทยเพื่อพิสูจน์ความจริงเนื่องจากการมินเนี่ยถูกใส่ร้ายกล่าวหาไม่เหลือความเป็นมนุษย์เลยและศักดิ์ศรีของรูปผู้หญิงเพราะ เขาเนี่ยถูกใส่ร้ายว่ามีชู้นอกใจขายตัวซึ่งมันไม่เป็นเรื่องจริงมาเมืองไทยครั้งนี้เพื่อพิสูจน์ว่าความจริงคืออะไรแล้วก็เอาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะกลับคืนมาเพราะการมินถูกใส่ร้าย,ายกล่าวหาใส่ความแบบไม่ไม่เหลือความเป็นมนุษย์เลยแล้วก็ศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงเกติยศของวามเป็นลูกผู้หญิงเพราะเขาถูกใส่ร้าย,ายการมีชู้นอกใจขายตัวคือแบบอะไรที่มันต่ำช้ามากๆซึ่งมันไม่เป็นความจริง เขากลับมาเพื่อการนี้อย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญมากๆแม่เขาเลือกเอาคุณแม่มาด้วยอะแม่ที่มีลูกสาวที่รักมากแล้ววันหนึ่งลูกสาวถูกกล่าวหาว่าเขาเป็นครอบครัวมิจฉาชีพวางแผนกันตั้งแต่แม่พี่ชายแล้วก็การินมาหลอกผู้ชายคนหนึ่งในเมืองไทยซึ่งซึ่งมันไม่ใช่เลยอะค่ะ<ๆ>เขาจึงพาคุณแม่มาด้วย พี่โจทย์ก็จะเป็นคนที่เซตอัพการมาเมืองไทยครั้งนี้งานแถลงข่าวเพรสคอนทั้งหมดแต่สิ่งที่การบินจะพูดคือสิ่งที่การบินพูดจากตัวเองจริงๆที่ที่เขาจะส่งข้อความมาให้พี่โจแล้วก็เป็นเป็นเรื่องอะไรที่เป็นความจริงในตัวเขาเขาบอกกับพี่โจว่าก็เขาไม่มีโอกาสได้พูดความจริงให้คนไทยได้รู้เขาขอจากโลกนี้ไปดีกว่าเข้าใจว่าความจริงที่เกิดขึ้นคืออะไรในฝั่งของเขาโดยที่ไม่ต้องใส่ความใคร ดูวันแถลงข่าว6พฤศจิกายนท่านายจะตอบคำถามในทุกเรื่องเราเนะะี่ยค่ะก็คงต้องรอติดตามกันค่ะว่า6พฤศจิกายนนี้นะคะกามินเนี่ยจะพูดความจริงเรื่องอะไรและงานนี้นะคะจะมีการพูดไปถึงสาเหตุที่เลิกลากับอดีตสามีคนแรกอย่างหนุ่มในชาลีหรือไม่รวมไปถึงจะมีการฟ้องร้องดําเนินคดีกับกลุ่มคนที่ออกมาพูดให้เธอนนั้นเสียหายหรือไม่ก็คงต้องรอฟังจากปากของกาินเองในวันที่6พฤศจิกายน2567นี้ค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิงสดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ